สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบสี่นะครับเดือนกรกฎาคมแล้วนะฮะวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีมีครับมีหลายอย่างนะครับหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับบ้านช่องห้องหอนะฮะเอาของเข้าบ้านนะฮะเอาของออกจากบ้านสมัยก่อนเขามีฤกษ์นะคนบางคนเขาย้ายบ้านย้ายห้องนะฮะแล้วก็เรื่องของการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะครับแล้วก็อีกอย่างครับเรื่องของการปรับปรุงนะครับตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับซื้อของที่ มีราคาเข้าบ้านประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของ ตัวเองนะฮะต้องบอกนะครับคือเปลี่ยนชื่อนะบางคนอาจจะหาวันเปลี่ยนชื่อนะครับจริงๆเขาว่าเปลี่ยนชื่อในนี้บางทีมันวันอาทิตย์นะครับไม่ได้ไปแบบแจ้งนะฮะทางเทศบาลทางอำเภอทางเขตอะไรก็ได้นะครับเอ๊ะยุคปัจจุบันนี้เขาแจ้งที่อำเภอหรือเขตนะเอ๊ะอำเภอหรือว่าตำบลเนาะเทศบาลหรืออำเภออำเภอนี่คือต่างอำเภอเนาะโอเคนะครับ <laughs> สับสนตัวเองโอเคนะฮะคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนชื่อครับนุ่งห่มผ้าใหม่ตัดผมนะครับหรือว่าเปลี่ยนทรงผมอะไรใหม่ๆเครื่องประดับใหม่นะอะไรประมาณนี้นะครับคือเกี่ยวกับบ้านแล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวเองนะฮะแล้วก็โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะ เรื่องของ แนะนำคลิปนะครับก็ต้องมีนิดหน่อยเพราะว่ามีคนก็ถามกันเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้เรื่องความรักเยอะเหลือเกินมีอะไรกันเนี่ยแล้วหน้าฝนนี่คนรู้สึกว่าเป็นคนเหงากันนะฮะหรือว่าคนมีปัญหาเรื่องความรักกันเยอะนะครับคืออย่างนี้นะฮะคนเขาจะถามเรื่องของเขาเรียกคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะครับจริงๆเรื่องคู่เนี่ยมันมีอะไรแบบโอ้เยอะมากนะฮะคู่บุญคู่กรรมคู่เวรคู่กรรมคู่วาสนาคู่บารมีคู่แท้คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะครับมันมีหลากหลายอย่างนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นคำจำกัดความแบบไหนนะฮะแล้วก็แต่ละอย่างก็มีคำจัดกับเขาเรียกความจำกัดความนะครับที่แตกต่างกันนะฮะฉะนั้น ง่ายๆคือเข้าไปฟังแล้วกันเนาะคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะครับชาตินี้เรามีหรือเปล่านะครับแรกรักแรกพบหรือว่าเรื่องของอะไรก็ตามที่บางคนเขาก็งงนะว่ามันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือเปล่านะฮะ ก็ลองฟังดูนะครับอ่ะมาดูเรื่องของเลขมงคลก่อนเดี๋ยวลืมนะฮะ ช่วงหลังๆไม่ค่อยลืมแล้วนะอ่าใครที่แบบ ลืมเลขนะฮะลืมสีเนี่ยช่วงหลังๆผมไม่ค่อยลืมนะฮะก็คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ เลขมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกครับคือเลขสามนะฮะต่อมาคือเลขห้าครับต่อมาคือเลขสี่นะฮะแล้วก็สุดท้ายคือเลขศูนย์ครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้คือเลขเลี่ยงนะครับคือเลขหกนะฮะสีที่ถูกโฉลกครับวันนี้สีแรกครับคือสีแดงนะฮะสีที่สองคือสีเขียวครับสีที่สามคือสีดำนะฮะสีสุดท้ายคือสีม่วงครับวันนี้เลี่ยงสีฟ้าสีเดียวนะฮะก็ประมาณนี้แหละ อ่าต่อมานะครับเรื่องของคู่อีกนิดนึงนะฮะเขาว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะครับบางคนเขาก็งงว่ามันคืออะไรนะฮะ เราเคยไหมแบบเคยฝันถึงใครสักคนไหมฮะ แบบสมัยก่อนเนาะหรือว่าปัจจุบันก็ได้นะฮะหรือเคยคุยกับใครในฝันนะฮะแล้วคุยกับคนคนนี้บ่อยเหมือนกันนะอาจจะไม่รู้ว่าเขาว่าบ่อยของเราคือแค่ไหนนะฮะแต่ว่าคุยอะไรก็จะเจอคนเดิมๆบางคนอาจจะเห็นหน้าคนคนนั้นเลยบางคนอาจจะไม่เห็นหน้าแต่รู้สึกว่าคนเป็นคนเนี่ยได้คุยกับใครสักคนนะฮะ แล้วก็ ผ่านไปไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือนก็คุยกับคนลักษณะแบบนี้อีกแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าเรา อยู่ดีๆก็จะเจอคนคนนั้นแล้วคนคนนั้นก็รู้สึกว่า เคยรู้จักเรามาก่อนแล้วก็เคยฝันคนลักษณะของเราหรือลักษณะเราแบบเรานะครับอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีหลายข้อนะเขาว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะครับจริงๆมันมีตำราหลายเล่มนะฮะแล้วแต่ว่ามันจะจัดสรรแบบไหนนะครับแล้วก็บางอันก็มันก็จะเป็นพล็อตนะครับหรือว่าเป็นแบบแพ็กเกจนะครับ หรือว่าเป็นแบบ pattern เลยนะเออนะฮะเป็น pattern นะฮะว่ามันต้องมีคนหนึ่งสองสามสี่นะฮะผมก็เลยรวบรวมอะไรที่ ทั้งประสบการณ์จริงแล้วก็ทั้งเรื่องของ ทางตำรับตำรานะครับก็ลองไปฟังดูนะฮะโอเคนะครับ จริงเออพูดถึงนึกได้นะฮะ มันมีเรื่องนึงนะ ถามนะครับสอบถามนิดนึงว่า ตอนเนี้ยเวลาแล้วที่เราลงดวงประจำวันนะครับเราก็ลงสามราศีถูกไหมฮะเอ้ยสี่อ่ะสามราศีครับอ่ะเมษพฤษภ เมถุนนะฮะแล้วก็กรกฎสิงห์กันนะฮะ ก็ฉะนั้นมันก็มีสี่คลิปถูกไหมครับ คลิปละสามราศีถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นคลิปละสองราศี แต่ว่าลงหก คลิปนะครับต่อวันคุณว่าเป็นไงมันจะรำคาญไหมเพราะว่ามันจะบางคนแบบตั้งกระดิ่งไว้มันก็จะติ้ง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 เพราะว่ามันต้องสามต้องหกครั้งนะฮะเพราะปัจจุบันมันติ้ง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 นะเพราะว่าลงสิบสองราศีนะครับสี่คลิปนะฮะก็ถามนิดนึงนะอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะฮะว่าแบบเป็นสองราศีต่อหนึ่งคลิปดีไหมจะได้ไม่ต้องยาวนักหรือว่าเอาแบบเดิมดีแล้วนะฮะเนี่ยคืออันนี้สอบถามนะครับเดี๋ยวค่อยมาพิจารณาดูอีกทีนะฮะก็ลอง ลองลองดูนะฮะก็ไม่รู้นะคิดอะไรมานะฮะก็เลยอยากดูว่ามีอะไรที่แปลกใหม่บ้างนะครับอืมโอเคนะมาเออลืมถามผมก็นึกได้นะฮะวันก่อนคุยเรื่องของรายการทีวีนะครับ รายการต่างๆนานานะฮะทำให้ผมนึกถึงรายการหนึ่งนะอันเนี้ยใครที่ต้องอยู่รุ่นผมหรืออยู่รุ่นอ่าคุณแม่ผมก็ได้นะฮะเพราะว่ามันต้องเป็นรุ่นนั้นแน่เลย ชื่อรายการรวมดาวสาวสยามนะฮะ นี่เคยได้ยินไหมอ่าบางคนคืออะไรไม่รู้นะฮะ ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้นะฮะผมอยากทราบว่าอันเนี้ย ผมเคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นว่าที่บ้านเขาเปิดทีวีช่องนี้นะครับแล้วก็มีคนทำอะไรสักอย่างนึงก็ไม่รู้ก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าตอนนั้นมันเด็กในระดับหนึ่งจำได้ว่ารายการนี้มาผมไม่ดูนะแต่ว่าผมก็เล่นนะครับวิ่งเล่นอยู่แถวๆทีวีนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงรวมดาวสาวสยามอะไรสักอย่างนะฮะเนี่ย รายการนี้นะครับ น่าจะผู้จัดชื่อ คุณวินยูจันเจ้าอ่าใช่แล้วนะครับคุณวินยูจันเจ้านะฮะอยากทราบว่าเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรนะครับใครที่พอจะจำได้นะครับ อยากทราบนะครับเขียนมาเล่าให้ฟังบ้างครับเป็นรายการอะไรเนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะฮะแล้วจำคือเราไม่ได้ดูด้วยนะฮะแต่เรามีเพลงนี้ในหัวแล้วก็มีชื่อรายการที่ในหัวแล้วก็มีชื่อของอ่าพิธีกรนะครับนะในหัวไว้แค่นี้เองนะฮะแล้วก็ไม่มีความทรงจำอื่นเลยเพราะว่าไม่ได้ดูนะฮะเพราะว่าเล่นอยู่แถวๆนั้นนี่รายการเกี่ยวกับอะไรครับมันเป็นเที่ยวหรือวาไรตี้หรือร้องเพลงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะเนี่ยคือคำถามนะครับ <laughs> โอเคนะฮะวันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายคนนะฮะก็ทำอะไรก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับฝนฟ้าแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องการเงินครับผมจะเน้นเรื่องการเงินนะฮะผมห่วงมากเลยดาวมฤตยูอยู่ในการเงินนี่ มันหวือหวามากครับคือมันขึ้นสุดลงสุดนะครับรวยกับจนนะครับช่องว่างระหว่างคนมีกับคนไม่มีเนี่ยมันห่างกันนะครับในช่วงเจ็ดปีอย่างนี้ไปแบบโอ้โหห่างกันน่ากลัวมากนะครับเราจะอยู่ฝั่งไหนอันเนี้ยเราก็ต้องเกาะกระแสแล้วก็หาวิธีที่จะหาเงินแล้วก็เซฟเงินดีๆแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนครับเริ่มที่มังกรนะฮะอันนี้เป็นมังกรที่มังกรเดินทางนะครับมังกรบินนะครับมังกร เรียกว่าลันลานะฮะมีดวงนะครับดาวพระจันทร์โคจรเป็นมหาอุดนะครับอยู่ตำแหน่งภพปุตตะปุตตะจริงๆมันคือความสนุกสนานร่าเริงนะครับดาวพระจันทร์เข้าไปอยู่มันเติมความร่าเริงปึ้งเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นวันนี้ใครที่แบบ ซึมเศร้าหงอยเหงามานานประมาณประมาณนี้นะครับก็จะมีเหตุปัจจัยให้ได้เจอสิ่งดีๆสิ่งมีความสุขนะครับแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาไม่นานนักแต่อย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันชุ่มชื่นหัวใจบ้างนะครับฉะนั้นวันนี้ครับใครที่อยากทำอะไรทำเลยนะครับมันจะเติมความสุขและความสนุกนะครับคูณสองคูณสามเท่าเลยนะวันนี้นะครับใครที่แบบยกตัวอย่างสมมติว่าเออคุยกับแฟนนะครับช่วงนี้แบบคุยกับคนที่รักนะ นัดหมายเจอกันนะสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะก็ ก็โอเคนะครับมันก็มีความสุขมีมุมหรือโมเมนต์ที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันดีนะฮะเนี่ยคือยกตัวอย่างนะครับส่วนบางคนค้าขายอ่าดีเลยนะครับใครที่ค้าขายนะครับมันมีดวง เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ได้ลูกค้าใหม่ๆนะครับช่วงนี้นะครับถ้าถามว่าลูกค้าเก่ากับใหม่นะครับ ใครที่จะเข้ามาเป็นพิเศษวันนี้จะเป็นลูกค้าใหม่ๆหน้าใหม่ๆเข้ามานะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบคีปลูกค้านะครับคุยหรือว่าเป็นกันเองหรือว่าหาวิธีที่จะดึงดูดลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้าใหม่ก็จะกลายเป็นลูกค้าประจำในเวลาต่อมานะครับก็โอเคเนาะประมาณนี้ครับต่อมานะเรื่องของใครที่ทำงานนะครับก็ต้องเรียนว่าช่วงนี้งานเยอะ ปัญหาจุกจิกเยอะแต่ว่าทำแล้วสนุกนะครับ งานใหญ่ๆ มันจะแก้ได้นะครับแล้วก็งานกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเข้ามายิ่งง่ายเลยครับวันนี้อะไรที่ยากๆมันจะง่ายขึ้นแล้วก็มันมี วันนี้เวลาจะหมดไวนะครับแป๊บๆตกเย็นแล้วเนี่ยก็หมดวันแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้มีกิจกรรมทำอะไรเยอะแล้วก็ทำแล้วสำเร็จแล้วก็ทำแล้วมีความสุขนะครับหรือถ้ามีอุปสรรคต่างๆนานาคุณก็จะแก้ด้วยกำลังใจแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆด้วยพลังที่เออรู้สึกว่าวันนี้มันกระชุ่มกระชวยประมาณนี้นะครับความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะฮะช่วงนี้เด่นนะการพบเจอพูดคุยใกล้ชิดกับคนที่รักครับโดดเด่นมากใครที่แบบตั้งใจจะคุยหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับคนที่รักดีนะแล้วก็ใครที่นัดหมายพูดคุยนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะอยากไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันได้นะครับความรักดีนะ ต้องบอกว่าคนที่มีคู่มีแฟนนะครับเมื่อสักครู่นี้คนที่โสดกับคนที่คุณจะคุยด้วยสานต่อความสัมพันธ์หรืออย่างน้อยนะครับช่วงนี้ถ้าไม่ได้เจอกันก็ก็จะโทรหาหรือจะอะไรก็ตามนะครับวันนี้เด่นนะฮะคนราศีมังกรนะแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนครับความรักวันนี้ก็เรียกว่าคุยกันดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องระวังช่วงนี้ แฟนเราดูเครียดๆนะครับอาจจะเป็นเครียดจากการงานเครียดจากการเงินเครียดจากอะไรของเขานะฮะหรือครอบครัวอะไรของเขานะครับช่วงนี้ก็เราก็ช่วยดูแล support หรือว่าจะช่วยเป็นกำลังใจเขาหน่อยก็ดีนะครับอะไรก็ตามที่วันนี้ก็อย่าไปถือสาความในคำพูดวาจาประโยคหรือการกระทำของเขานะฮะเขามีความเครียดแฝงแล้วเขาหาที่ระบายนะครับเราก็เป็นที่ระบายเขานะ บางทีฟังแล้วดูหน้าหน้าแบบหน้าสงสัยทำไมต้องอย่างนี้นะครับบางทีมันก็อยู่ด้วยกันนะฮะชีวิตคู่มันก็มีอะไรแบบนี้บ้างให้เขาไประบายที่อื่นมันก็กระไรอยู่ถูกไหมฮะโอเคครับต่อมานะเรื่องของอ่าคนราศีกุมนะครับวันนี้กิจกรรมครับหน้าที่การงานนะครับทำสิ่งไหนก็ตามวันนี้เด่นนะฮะคนราศีกุมเป็นคนจิตใจกล้าอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบอยู่นิ่งราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวเป็นดาวราหูดาวราหูมันเป็นธาตุลมนะครับลมมันปิ้วไปเรื่อยในคำจับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นบางทีคนราศีกุมจะเป็นคนที่รักอิสระนะครับไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดไม่ชอบจะถูกอยู่ในกรอบไม่ชอบให้ใครมองว่าเออทำไมเธอต้องเป็นแบบนี้นะครับทำไมเธอไม่มีแบบแผนในการใช้ชีวิตหรือว่าในความคิดคืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ชอบนะฮะฉะนั้นคนราศีกุมวันนี้อาจจะเจอใครที่แบบกดดันบางอย่างนะครับด้วยคำพูดวาจาการกระทำหรือการพิมพ์นะฮะหรือว่าตัวอักษรคือวันนี้จะมีเรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับแต่อย่าถือสาความนะฮะด้วยนิสัยนะครับของคนราศีกุมไม่ได้สนใจกับคำพูดวาจาอะไรใครสักเท่าไหร่อยู่นะฮะคือเราก็จะทำอะไรของของเราเองนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นตัวตัวเองไว้นะครับแต่ว่าให้รู้ว่าโอเคนะวันนี้ใครบางคนหรือว่า อาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบรำคาญใจรำคาญหูอ่านแล้วขวางหูขวางตาอะไรประมาณนี้ครับอย่าใส่ใจอย่าใส่ความแล้วก็อย่า อย่าไปยุ่งนะครับเนี่ยเรามีวิธีของเรานี่คือสิ่งที่วันนี้แนะนำนะฮะโอเคครับมาดูต่อนะครับวันนี้เรื่องของคนราศีกุมครับดาวพระเกตทับจุดเกิดนะครับมีโอกาสทำบุญบ้างก็ดีนะฮะทำบุญสร้างกุศลทางดาวพระเกตมันเป็นดาวแห่งเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วงนี้ก็เลยบอกว่าอธิษฐานขอพรนะครับมีโอกาสจะสำเร็จแล้วก็ไหว้พระทำบุญก็เป็นการเติมบุญนะครับเข้ามาในช่วงนี้ได้ก็ยิ่งดีนะฮะดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับช่วงนี้โคจรอยู่ในภพอริ ฉะนั้นระวังทะเลาะนะฮะอาทิตย์กับพุธเนี่ยมันชวนตีชวนทะเลาะนะฉะนั้นถ้าอยู่ในอรินะฮะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปจริงๆอย่าไปทะเลาะกับใครนะฮะเพราะว่าผมไม่กลัวคุณแพ้ผมกลัวคุณจะชนะขาดลอยแล้วมันทำเขา แบบถ้าเป็นมีดโกนก็ฟันเขาซะเละเทะหมดนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าไปสร้างบาดแผลในใจให้ใครเลยนะฮะประมาณนี้มากกว่าเนาะโอเคนะครับมาดูเรื่องการเงินหมุนเงินได้ทันฮะไม่ต้องกลัวเรื่องการเงินผมยังเห็นว่ายังพอที่จะหาวิธีหรือหาวิธีแก้ปัญหาครับจากจุดวิกฤตที่คุณเผชิญอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะส่วนท่านที่ ความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดก็เป็นจริงๆก็มีเสน่ห์ตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเบื่อๆเซ็งๆนิดนึงนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบทั้งไม่ได้อยากจะมีคู่ไว้ก็เฉยๆนะครับไม่อยากมีคู่หรือเปล่าก็เฉยๆนะครับช่วงนี้มันอารมณ์เฉยๆนะก็ไม่เป็นไรคุณอยากจะทำอะไรเพื่อความสุขของส่วนตัวของเราก็ทำนะครับอยากจะเที่ยวอยากจะอยู่กับเพื่อนอยากอยู่กับคนที่เรารักอยากอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราตามสะดวกของเรานะครับอย่าไปโฟกัสถ้าเรายังไม่พร้อมนะครับไม่ต้องไปยัดเยียดครับเดี๋ยวเขามาเองนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วครับวันนี้เด่นในการพบเจอพูดคุยใกล้ชิดทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันเพราะว่าดวงเสริมกันและกันนั่นเองนะฮะต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้จุกเสียดแน่นท้องครับอาหารเป็นพิษนะครับหรือว่า มีกรดแก๊สในกระเพาะเยอะครับจริงๆในช่วงสัปดาห์นี้ หลายราศีเลยนะครับกรดแก๊สในกระเพาะหรือว่าช่วงอาหารเป็นพิษหรือว่าเรื่องจุกเสียดแน่นท้องเยอะมากเลยนะฮะฉะนั้นก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งราศีครับกุมนะฮะดูแลเรื่องของอาหารการกินนิดนึงแล้วก็เรื่องของภูมิแพ้ครับยังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับตากฝนตากแดดความชื้นพวกนี้อันตรายนะฮะหรือฝุ่นพวกนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาคนที่ในวัยสวครับปัญหาเรื่องของอาการปวดขาปวดเข่าครับหลักๆเลยตั้งแต่เอวลงมาคือปวดขาปวดเข่าช่วงนี้มันจะต้อง save ร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีมีนครับวันนี้เรื่องของกิจกรรมครับหน้าที่การงานนะครับวันนี้จุดเด่นนะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพสหชะและโคจรเป็นมหาอุดนะครับกิจกรรมเยอะมากนะครับคนราศีมีนนะครับโดยรวมนะไม่ใช่ว่าต้องทุกคนนะฮะการพยากรณ์ราศีนี่ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดมีนมีร้อยคนก็ต้องร้อยคนไปแบบนี้ไม่ครับมันจะเป็นส่วนรวมหรือส่วนใหญ่ครับคุณอาจจะเป็นส่วนรวมหรือว่าถ้าไม่ใช่คุณก็จะกลายเป็นรุ่น limited นะครับคือเป็นส่วนเฉพาะนะฮะที่ส่วนใหญ่ของราศีคุณเขาเป็นกันแต่คุณก็ไม่ได้เป็นมันก็ไม่เห็นเจออะไรอย่างที่เขาว่ากันเลยนะครับก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะต่อมาครับโดยรวมนะฮะของคนราศีมีนในกิจกรรมหน้าที่การงานช่วงนี้เยอะเลยฮะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้ทำหรือว่ามีคนนับหน้าถือตาเพิ่มมากขึ้นภารกิจส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นมีการเดินทางระยะสั้นแล้วก็มีเรื่องของครอบครัวนะครับที่เป็นห่วงช่วงนี้นะครับคือเขาจะห่วงเราแล้วเราห่วงเขาเราห่วงเขาคือไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเขาห่วงเราเลยคือ ทำงานหนักไปไหมนะร่างกายสุขภาพดีหรือเปล่านะครับเครียดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเงินพอใช้หรือเปล่านะฮะพอให้ครอบครัวใช้หรือเปล่านะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับคือภารกิจยุ่งๆนะครับถ้าเป็นไปได้วันนี้ถ้าคุณจะ ว่างแล้วอยู่กับครอบครัวก็ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการหมุนเงินก็หมุนเงินได้ทันครับจริงคนราศีมีนผมว่าเริ่มเริ่มฟื้นบ้างแล้วนะครับชาวราศีมีนส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่บอกว่าส่วนใหญ่เขาก็เริ่มเริ่มฟื้นนะครับไล่ step มานะครับคุณอาจจะใครที่ไม่ฟื้นคุณอาจจะเป็นอยู่แบบแถวท้ายสุดก็ได้นะ เรียกว่าขอเกาะขบวนสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะฮะก็รอนิดนึงแล้วกันนะฮะก็ขยันเต็มที่ของเราไปก่อนนะครับอดทนไปก่อนกัดฟันไปก่อนนะฮะแล้วก็เรื่องการเงินหมุนเงินได้ทันครับความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักวันนี้โดดเด่นดีมีโอกาสที่จะพบเจอพูดคุยกับคนที่เราชอบหรือคนที่เราผูกพันนะฮะคนที่โสดนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักช่วงนี้อาจจะห่างๆกันนิดนึงหรือบางทีอาจจะมีภารกิจส่วนตัวนะครับของกันและกันทำให้อยู่ด้วยกันแหละแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีโอกาสมีเวลาพยายาม เรียกว่าดูแลครอบครัวนะครับเดี๋ยวอยู่กับคนในครอบครัวเป็นพิเศษนะฮะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้นะครับระวังเขาจะป่วยไม่สบายหรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรเล็กๆน้อยๆควรดูแลใกล้ชิดหรือว่าบอกคนที่ ดูแลแทนเรานะครับให้ดูแลใกล้ชิดเพิ่มด้วยนะครับคอยสังเกตดีๆนะฮะอย่าให้ห่างตัวนะโอเคนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังเรื่องของเจ็บคอครับร้อนในมีเสมหะนะครับแล้วก็ภูมิแพ้เล็กอย่างครับช่วงนี้มีอาการปวดขาปวดเข่าครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะในช่วงนี้ มีเรื่องของดวงตาสายตาครับวิงเวียนศีรษะนะครับช่วงนี้มึนๆตื่นมานอนไม่ค่อยสดชื่นหรือนอนไม่ค่อยหลับสักอย่างนะฮะเลยแปลกๆร่างกายช่วงนี้รวนๆนะฮะท้องไส้ดูปั่นปวดอืดๆท้องมันอืดๆจุกๆแน่นๆยังไงพี่กลนะครับก็ดูแลเรื่องอาหารการกินให้มากๆแล้วก็การพักผ่อนด้วยนะครับเป็นห่วงนะฮะแล้วก็นะครับมาดูบทสรุปบ้างนะครับชาวราศีมังกรนะฮะวันนี้เสน่ห์ชาวราศีมังกรเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับโงเ่เฮงเด่งของไม่ได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะกิจกรรมครับหน้าที่การงานการทำสิ่งสิ่งใดก็ตามครับวันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับอะไรที่ยากๆมันจะง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าต้องเรียนไว้นิดนึงนะฮะช่วงนี้งานเยอะกิจกรรมอะไรจุกจิกเยอะนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพปุตตะนะครับแต่ว่าตัวเนื้องานหรือภารกิจของเราคือดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในภพอรินะครับคือมันมีอุปสรรคอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆบ้างแล้วก็การหมุนเงินดูจะฝืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งการเงินนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนเรื่องการเงินดีๆซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรเอาจำเป็นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี กุมนะฮะวันนี้ เสน่ห์ชาวราศีกุมครับวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้อีกแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเข้มแบบสีมงคลก็ได้ยิ่งดีนะฮะแล้วก็เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลถ้าถ้าเลี่ยงได้นะแล้วก็ โง่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้นะครับอยู่ที่ผิวหน้าให้เกลี้ยงเนียนนะครับวันนี้หรือว่าให้ดูล้างหน้าสะอาดก็ได้นะครับแล้วตำแหน่งนะครับคือดวงตานะครับให้ดูโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะ เรื่องของกิจกรรมครับวันนี้ทำอะไรก็ตามนะคนราศีกุมช่วงนี้คิดมากฟุ้งซ่านนิดนึงเพราะว่าดาวพระเกตทับนะครับแต่ว่าเขาว่าคิดมากฟุ้งซ่านไม่ใช่ว่าคิดเรื่อยเปื่อยนะครับคืออยากทำนู่นอยากไปนี่หรือวางแผนคนนั้นแล้วก็จะช่วยแก้คนนี้คือมีภารกิจที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ก็คิดในเวลาเดียวกันได้เก่งคนราศีกุมบอกเลยครับว่าเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับถ้าถูกให้จำกัดอยู่กับที่กับทางสักพักหนึ่งนะฮะจะเครียดนะฮะก็เลยใช้สมองเยอะเป็นพิเศษหรือใช้โซเชียลเยอะเป็นพิเศษช่วงนี้ระวังดวงตาตาเจ็บตาเสียบเดี๋ยวตาไม่สวยนะฮะต่อมาครับเรื่องของกิจกรรมอย่างที่บอกครับวันนี้อุปสรรคเลยครับคือคนนะจะทำให้เราแบบหงุดหงิดใจนะครับต้องระมัดระวังดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรเป็นอริฉะนั้นช่วงนี้แบบละช่วงนี้ ปากเชื่อเฉือนได้แรงมากก็ระมัดระวังการต่อล้อต่อเถียงกับใครนะครับเดี๋ยวทำเขาเจ็บนะฮะผมไม่กลัวเขาทำเราเจ็บนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับสุดท้ายนะฮะคนราศีกุมนะครับระยะนี้ ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนิดนึงนะฮะดูแลใกล้ชิดด้วยเด้อต่อมาครับชาวราศีมีนนะฮะวันนี้เรื่องของเสน่ห์ชาวราศีมีนเสื้อผ้าครับเน้น two-tone สองสีครับใช้สีมงคลนะฮะของวันนี้นะฮะสองสีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นอาจจะสอง สามสีกันนะฮะแล้วก็เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลก็ได้นะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายหรือว่ากระบอกกระเป๋าครับใช้ได้หมดเลยเคสโทรศัพท์ใช้ได้หมดเลยนะฮะแล้วก็นะครับแต่เป็นมงคลใช้แบบยางรัดผมก็มีนะเอาตามสะดวกเลยนะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ปากนะครับแล้วก็ผิวกลิ่นกายให้มีกลิ่นหอมด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมครับหน้าที่การงานบอกเลยครับช่วงนี้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นถ้ามีเวลาควรมีเวลาให้กับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจากนี้ไปงานยุ่งเยอะหนักเดินทางบ่อยหรือว่าอาจจะต้องปฏิสัมพันธ์นะครับทางโซเชียลกับคนเยอะมากนะครับหรือมีภารกิจใหม่ๆเข้ามานะครับคือเป็นช่วงรอยต่อที่กำลังจะก้าวนะครับไปสู่อีกชุดหรือว่าอีกตำแหน่งหรือว่าอีกสถานะหนึ่งที่ดีขึ้นนะครับดวงก็ค่อยๆดีขึ้นเหนื่อยเยอะขึ้นแหละแต่ว่าดีขึ้นในมุมของผลของงานที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาพักผ่อนก็ควรพักนะฮะแล้วก็ใช้ เวลาให้เกิดประโยชน์นิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีการจริงๆมีการเดินทางเรื่องของครอบครัวแล้วก็การใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวค่อนข้างเยอะแต่ว่ายังหมุนเงินได้ทันนะครับโอเคนะฮะครบถ้วนครับขอบคุณที่ติดตามมากๆนะฮะท่านที่ฟังคลิปนี้กลางคืนครับหลับสบายหลับฝันดีนะฮะส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันอาทิตย์ขอให้เป็นอาทิตย์ที่เข้มแข็งแข็งแรงสดใสคิดสิ่งใดทำสิ่งใดสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับไปเลยครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ